การวิเคราะห์หาขนาดคละของมวลรวมหยาบโดยวิธีร่อนผ่านตะแกรง รายชื่อผู้ร่วมทำการทดสอบ วัตถุประสงค์ในการทดสอบ เพื่อหาขนาดคละของมวลรวม ขนาดใหญ่สุดของมวลรวม และค่าโมดูลัสความละเอียด โดยคุณสมบัติต่างๆ เหล่านี้ มีผลต่อคุณสมบัติของคอนกรีต เช่น ปริมาณของเนื้อซีเมนต์เพสต์ ความสม่ำเสมอของเนื้อคอนกรีต ความสามารถในการเท กำลังอัดและความทนทาน นอกจากนี้ยังมีผลต่อการแยกตัวของคอนกรีต ปริมาณน้ำที่ผสม และความยากง่ายในการตกแต่งผิวหน้าของคอนกรีต เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบ ขั้นตอนในการทดสอบนะคะ ขั้นตอนแรก เราจะนำหินมาร่อนผ่านตะแกรง และเราจะใช้หินที่ค้างอยู่บนตะแกรงนะคะสำหรับใช้ในการทดสอบ จากนั้นนะคะเราจะนำหินที่ค้างอยู่บนตะแกรงมาทำการล้างทำความสะอาดเพื่อนำเศษฝุ่นและดินที่เล็กออกไปนะคะ เราจะล้างทำความสะอาดจนน้ำเปลี่ยนเป็นสีใสเลยนะคะ เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย เราจะมาแบ่งหินใส่ถาดนะคะ แล้วนำไปตากแดดเพื่อไล่ความชื้น หลังจากไล่ความชื้นเสร็จแล้ว เราจะนำหินนะคะที่ได้มาแบ่งใส่ถาด และความหนาของหินนะคะ จะต้องไม่เกิน ห้า เซนติเมตรค่ะ เพื่อไม่ให้หนาเกินไป หลังจากนั้นเราจะนำหินที่แบ่งใส่ถาดแล้วเรียบร้อยนะคะนำมาเข้าเครื่องอบ อบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยสิบ บวกลบ ห้า องศา เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว เราจะนำหินออกมาพักทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้อง เพื่อทำการทดสอบต่อไปค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำหินที่เตรียมไว้นะคะ มาตัดแบ่งเป็นสี่ส่วน และเลือกใช้ส่วนตรงกันข้ามกันนะคะ มาใช้ในการทดสอบ หลังจากนั้นเราจะนำมาชั่งน้ำหนักเพื่อใช้ในการทดสอบจำนวน ห้า กิโลกรัม สองการทดสอบค่ะ ก่อนทำการทดลองเราก็จะนำตะแกรงนะคะมาทำความสะอาดด้วยเครื่องเป่าลมนะคะ เมื่อทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะนำตะแกรงนะคะมาชั่งน้ำหนักก่อนนำไปทดสอบค่ะ เราจะเรียงตะแกรงโดยใช้เบอร์ใหญ่ที่สุดไว้ข้างบนแล้วก็แล้วก็จะเป็นเบอร์เล็กๆรองลงมานะคะ หลังจากเราเรียงตะแกรงเข้าเครื่องสีบแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวอย่างการทดสอบที่เราเตรียมไว้นะคะ มาเทที่ด้านบนของเครื่องสีบค่ะ ในการสีบครั้งแรกนะคะ เราจะตั้งเวลาไว้ที่ สิบห้า นาทีค่ะ เมื่อทำการสีบครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็จะทำการนำตะแกรงออกจากเครื่องนะคะ โดยก่อนที่เราจะนำออกจากเครื่องเราจะใช้มือนะคะ ช่วยเก็บเก็บเศษหินชิ้นเล็กๆ ลงไปที่ตะแกรงด้านล่างนะคะ จากนั้นเราจะนำมวลรวมหยาบนะคะ ที่ค้างแต่ละตะแกรงไปชั่งน้ำหนักค่ะ เมื่อชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำมาเข้าเครื่องสีบอีกครั้ง แล้วสีบต่ออีกหนึ่งนาทีค่ะ ทำการสีบครบหนึ่งนาทีแล้ว เราก็จะนำมวลรวมหยาบที่ค้างอยู่บนตะแกรงนะคะ ไปชั่งน้ำหนัก โดยต้องไม่ต่างจากการทดสอบครั้งแรกร้อยละหนึ่งค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นตัวอย่างการคำนวณจากตัวอย่างทดสอบที่หนึ่งค่ะ ส่วนนี้จะเป็นตารางผลการทดสอบการวิเคราะห์ขนาดของมวลรวมหยาบ และความกราฟความสัมพันธ์ระหว่างร้อยละผ่านสะสมกับมวลรวมหยาบค่ะ สรุปผลการทดสอบนะคะ จากการทดสอบการวิเคราะห์มวลรวมหยาบ พบว่าหินตัวอย่างทดสอบที่หนึ่ง มีค่าโมดูลัสความละเอียด เอฟ เอ็ม เท่ากับ แปดจุดหนึ่งศูนย์สี่ และตัวอย่างทดสอบที่สอง มีค่าโมดูลัสความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าห้า จัดอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน สามารถใช้ในงานคอนกรีตได้ และอุปสรรคและปัญหาในการทดสอบนะคะ เครื่องทดสอบมีจำนวนจำกัด และไม่เพียงพอต่อจำนวนนักศึกษา นักศึกษาบางกลุ่มนะคะ มีเวลาเรียนที่ไม่ตรงกัน เลยต้องผลัดเปลี่ยนกันมาใช้เครื่อง และเตรียมตัวอย่างทดสอบ ในการทดสอบใช้เวลานานจึงต้องทำการมาทดสอบในเวลานอกตารางเรียนนะคะ